วันนี้เป็นวันดีที่ผมจะมาล่ายามาโมโตะทาเคชิในอีกสิบปีข้างหน้าครับผม โอเคครับก็จะต้องเพื่อนเข้าสู่ช่อง CJ Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาล่ายามาโมโตะอีกสิบปีนะครับ อืมจะได้ไม่ได้ จัดเลยแล้วกัน มาครั้งที่หนึ่งอะ ไปแล้วครับ รันมาแล้วครับ โอ้โห อือหือไปครับ ยาวๆ เราต้องหวังกับเลทเท่านั้นครับ
なめんじゃねえ。
อือหือโกคูเดระ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แมงป่องใครวะเนี่ย แมงป่องของใครอะ เวเฟกอเหรอ แมงป่องของใครอะ เดี๋ยวลุ้นก่อน ครั้งที่สองมาแล้วครับ
じゅうねんまえの自分が世話になってます。泣き虫だったランボです。
แลมโบ ไปอะแลมโบก็แลมโบอะ ยามาโมโตะต้องมาแล้ว ยามาโมโตะ อืม อีผิง ไปอะแล้วก็ไปเรื่อยๆฮะ ก็ยังไม่ได้อะไรที่มันเด่นชัดเลยนะ อืม สองครั้ง เฮ้ย ครั้งที่สาม อือหือ อือหือ กูขอตัวที่กูไม่มีได้ไหมอะ
じゅうねんまえの自分が世話になってます。
แลมโบ้อีกแล้ว
泣き虫だったランボです。
อืม ไม่ได้ปั้นเลยแลมโบ้อะจริง และเราก็เดินทางมาสู่ครั้งที่สามกันแล้วนะครับทุกคน ครั้งที่สี่ดิ ต้องมาแล้วล่ะยามาโมโตะ มาเถอะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย ออกเลทหน่อยเถอะ ออกเลทหน่อยเถอะ มาเถอะ อือหือ อือหือ มา มา
白蘭様の命で馳せ 参じた。
What the fuck
歯向かう輩は切ってみせましょう。
อัศวินมายา คือกูไม่ได้อยากได้อัศวินมายาเลย โอ้ รอเลยอัศวินมายากู เรียบร้อย อือหือ เรียบร้อย นั้นแล้วตัวที่เราไม่อยากได้เราก็ได้นะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้อัศวินมายามาครอบครองนะ
霧のマーレーリングを持つ俺は
อือหือ
現実などに惑わされぬ。
จริงๆไม่ได้อยากได้เลยนะครับอัศวินมายาเนี่ย
ボスが信用できる人間は
แล้วก็ได้เจ้าเนี่ย ใครก็ไม่รู้
俺しかいない。
ก็โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบการสุ่มแบบเกลือๆแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับคลิป
貴様に敬意を表し、我が
ล่ายามาโมโตะก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ผม
最高の太刀で葬ってやろう。
แบบลากันไปพร้อมกับอัศวินมายานี่แหละครับผม แล้วผมบ๊ายบายครับ